อุ้ยสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
Japan Mase
เจแปนมาเซค่ะ
ในเวอร์ชั่นคนหมดแรง เพราะว่าวันนี้เราจะพาไปขึ้นภูเขา
ค่ะ อืม
ร็อกโกะกันนะครับ
เราจะไปดูชมวิวสวยๆ ยามค่ำคืนค่ะ
ตอโกะพี่คิดว่ามายาซิ
ไม่มายะเนี่ย
อ่ะโอเค
แต่ว่ามันอยู่ในเทือกเขาเดียวกันเอามายะแล้วกัน
อ่อนล้ามากขึ้นเขามาแบบว่าชันมากเลยค่ะ
คือวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไป unseen ของโกเบนะฮะ
อืม
นั่นก็คือพาไปขึ้นกระเช้าไปบนยอดเขามายะกัน
อืม
ที่เมืองโกเบ เราจะได้เห็นวิวยามค่ำคืนของเมืองโกเบ
สวยงามมากๆเลยด้วย
เคยเห็นแล้วเหรอ
อย่าง
เห็นในรูป
เออรูปอินเทอร์เน็ตมีเยอะแยะ
โอเค
search Google เอา
ใช่
อ๋อโอเค
ทีนี้เนี่ยอยากจะไปเห็นด้วยตาของตัวเองจริงๆ
เออ
ความพยายามของเราในวันนี้เนี่ยก็เลยต้องเดินขึ้นเขามา
เออ เออ
ทั้งๆที่เขามีรถบัสเราก็ไม่ทำ
มันเปลืองเงินเขาบอกว่าวิวเนี่ยนะฮะเป็นวิวสวยงามเป็น night view หนึ่งในสามของญี่ปุ่นที่ต้องมาดูให้ได้ก่อนตาย
โอ้โห ปวดฉี่แล้วนะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ mission ล่าท้าผีที่โกเบกันนะครับ และวันนี้เราเดินป่านป่าช้าช้ามากๆเพราะเดินไม่ถึงสักทีที่แห่งนี้เคยเป็นสุสานมาก่อน
โอ้เลอะเทอะ
เฮ้ยน่ากลัวว่ะไม่ไหวแล้ว
อ้าวกลัวจริงเหรอเนี่ย
กลัวอะ
<laughs> พอผีออกมาจริงคนวิ่งก่อนก็จากกันอะ
เออจริง
อ๋อที่ฟูจิคิวใช่ไหมคือพอรู้สึกว่ามันมีผีลุมปั๊บรีบวิ่งออกมาก่อนคนแรกเลยใคร
แล้ววิ่งเร็วไง
ก็คนมันกลัวก็ต้องวิ่งเร็วๆสิตอนนี้มาทุ่มกว่าๆเอ๊ะมาทุ่มครึ่งแล้วมั้งตอนนี้ลมแรงมากเลยนะฮะนี่เราเดินขึ้นเขาไม่พอลมยังย้อนสอนกันมาอีกนะ
ฮะ
หนึ่งกิโล
เป็นการยืนยันว่าเราเดินมาสูงแค่ไหนครับ
โอ้โห
เห็นเมืองไหมฮะ
สุดยอดเลยอ่ะ นี่มองเห็นเมืองข้างล่างหมดเลย
มีไม่ขึ้น
ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เนี่ย
อ้าวปิดแล้ว
มันเปิดแค่ชั้นเดียว ชั้นบนเนี่ยมันลมแรง ก็เลย suspend ได้แค่ขึ้นได้ชั้นเดียว ขึ้นได้
ก็คือฉันมันสุดลมแรงไปใช้ขึ้นไม่ได้
ใช่ก็คือเอออธิบายก่อนนะฮะ เรายังมาถึง Maya Cable Station แล้วนะครับ คือมันจะมีกระเช้าสอง step ขึ้นเป็น step หนึ่งตรงกลาง แล้วขึ้นเป็น step หนึ่งบนยอดเขา แต่ทีเนี้ยวันนี้เนื่องจากลมแรงมากระหว่างทางที่เราเดินมาก็ลมแรง เพราะฉะนั้นบนเขามันแรงเกินไปกระเช้าเลยไม่ทำงาน
อืม อืม
วันนี้จะเปิดให้แค่ step เดียวก็คือขึ้นไปในระดับหนึ่งแต่ก็เห็นวิว
อ่ะ
เห็นวิวอยู่เนี่ยเนี่ยเขามีป้ายบอก
เหนื่อย
เราเราดูเราดูแค่นี้ก็พอแล้วกลับแล้ว
อ๋อคือดูแบบนี้อ่ะก็ยังมีให้ดูมันก็โอเค
เราดูแค่นี้ก็พอแล้วก็กลับแล้ว ดีไหมโอ๊ยจะมาแล้วเหรอ อ๋อบอกเดี๋ยวอีกสามนาทีจะมา
ซื้อตั๋วยัง
ยังเดี๋ยวซื้อก่อน
ยัง
อ่ะมาเท่าไหร่เอ่ย
มา
สามคนก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบคูณสามนี่ station เดียวนะ ก็คือเจ็ดร้อยเจ็ดสิบไปกลับนะครับ
ครับ โอ้
ไม่
บัตรสวยดีนะ Maya Cable ropeway
กระเช้าเนี่ยมันดูได้สี่ฤดูเลย นะฮะ ยังหอบอยู่
วันนี้เวลาสองทุ่มแล้วขึ้นมากี่ทุ่มเนี่ย
แล้วก็วันนี้นะฮะกระเช้าขบวนสุดท้ายที่จะออกเนี่ยก็คือสองทุ่มห้าสิบนาที นะครับ
อืม
อ่าวันนี้เรามาทันเหลือเฟือเรามาสองทุ่มถึงพอดีที่จริงแล้วเรากะถึงแล้วทุ่มสี่สิบห้าแหละแต่เราเจออุปสรรคนิดหน่อยนะฮะเพราะ Google ไม่ได้บอกว่าเดี๋ยว
ไม่ไม่นิด
ทางมันจะชันโอ้โห
ต้องมีทางขึ้น ชันตลอดทางครับผมก็นึกว่ากระเช้าเนี่ยมันอยู่ที่ตีนของภูเขา
ชันมากอ่ะ
ที่ไหนได้พี่ล่อกลางภูเขาเลย
เออ はい、ありがとうございます。どうぞ。
มันต้องขึ้นก็คือหน้าเหรอ นี่เหรอ
เออเนี่ยสุดเลย เฮ้ย ตอนนี้อยู่ในเคเบิลคาร์แล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปด้วยการถอยหลังขึ้นนะครับ
หน้านี่เฮ้อโห
お待たせしました。上り
หน้ามัน
เป็นไง
cable car 発車となります。
เมือกหน้าซีดเป็นไก่ต้ม
お足元ご注意ください。
สุดยอดเลย
これより夜間走行となります。
เดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วนะครับ
อืม
เขาปิดไฟด้วย
อ๋อ
本日はマヤケーブルご利用いただきましてありがとうございます。標高よんひゃくごじゅういちメートル、右の駅まで cable car で登ってまいります。
ฟังเพลง
เดี๋ยวเราจะได้เห็นวิวแล้ว
แต่ว่าอีกชั้นหนึ่งคือเป็นกระเช้ามันถึงปิดใช่ไหม
เอาเหรอ น่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะถ้ามันมีรางอย่างเงี้ยจริงๆมันน่าจะขึ้นได้ เป็น
เอ็มหายไปไหนยิงฟันหน่อยสิ
ปกติ
ฟันดำนะเรามองไม่เห็น มีบีบแตรด้วย
เออบีบแต่ด้วยนะ
เฮ้ยไม่มีลมอ่ะ เอ้ยมันเข้าอุโมงค์อ่ะ
อ๋อเข้าอุโมงค์ แล้วก็จะโผล่มาเห็นวิวเงี้ยเหรอ
แล้วเขามีอุโมงค์ทำไมไม่เห็นวิวเลย
ไม่นี่มันทะลุภูเขาขึ้นมาไง
อ๋ออันนี้คือทะลุภูเขาเหรอ
ใช่ต้องมุดภูเขาขึ้นมาปุ๊บขึ้นมาอย่างนี้เลย
เอ็มรู้ได้ไงอ่ะ
แล้วเขาทำอุโมงค์ทำไมอ่ะอุโมงค์มันก็เอาไว้แบบลอดภูเขาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วป่ะแล้ว
พอออกมาแล้วก็เจอป่าต่อเหมือนเดิม
โอ้ยตึ๊ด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  โอ้ย มีรถอีกคันลงมาเหรอ
ทำไมมีเออมันมีสองเลนแล้วตรงนี้นี่
อ๋อรถอีกคันลงไปแล้ว
ซิงซิงซิงอ๋อ
จากนี้ไง
ฮะ
เริ่มเริ่มเห็นเมืองแล้ว
อ๋อ เริ่มเห็นเมืองแล้วนะครับ มาแล้ว เห็นแสงระยิบระยับไหม นั่นคือไฟที่เขาติดตามต้นไม้นะครับ เพื่อหลอกเรา
อีบ้า
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อัมพวาขอโทษ
โอ๊ย
เหนื่อยตอนขึ้นบันไดเนี่ย ถ้าใครไงหลังเราไปที่ร่วงไงนะ
เออจริง
เสียดายอ่ะ เราไป transfer ไป ropeway ไม่ได้ วันนี้ปิดนะ
โอ้ จริง
เราดูได้แค่อันนี้อ่ะ
เราก็เลยดูข้างบนสุดไม่ได้
ถึงแล้ว มายะซัง
มายาจัง
National Park Mountain Maya มีงูด้วยอ่ะ มีงูเขาบอกว่ามีงูเนี่ย
อะไรครับผม
Snake Danger อ่า
เดินมาตรงนี้
อ๋อสวัสดีครับอ๋อนี่ไงเขาดูวิวอยู่ เรามาด้านบนแล้วนะครับ <laughs> ตรงนี้เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากคุณผู้ชม
ไม่เห็นหน้าเลย
เนี่ยอ่ะเนี่ยเห็นยังเห็นแล้วเนี่ยเห็นอยู่
อ่ะเนี่ยเนี่ย
เห็นเนี่ยนี่จาก
เห็นฟันเห็นฟัน
นี่จากเอฟ
ยิ้มหน่อย
อ่าโอเคได้อยู่
นี่
เนี่ยด้านหลังนี่คือเป็นวิวเมืองโกเบนะครับ ที่เราอุตส่าห์พาเพื่อนๆมาดู unseen แต่เสียดาย unseen อันเนี้ยมันไม่ peak สุด มันคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความ peak นะครับ
ใช่
ยังไงเราดูแล้วคิดว่าสวย มาเดินมาอีกเดี๋ยวอีกกระเช้าหนึ่งนะฮะ จะสวยกว่านี้อีก ตอนนี้มันสูงอีก
ก็
แล้วมันมีต้นไม้มาบังนิดนึง นะฮะ ตอนนี้เรามาถึงสถานี ropeway อันหนึ่งแล้วที่วันนี้ปิด
นี่
เพราะว่าลมแรงเกินไป
อืม
ว่าลม พัดแรงในคืนนี้
เพลงอะไรเอ็ม
ฉันรู้
อ่านไม่อยากจะไปที่
อดขึ้นนะครับ เพราะว่าลมแรงมากจริงๆ มีทางนึงเนี่ยไม่รู้ว่าไปไหนเนี่ย โอ้ เอาจริง ไม่มีใครขึ้นหรอก
มันก็มืดมากอันตราย
จะได้รู้ครับว่ามีอะไร ไอ้น่ากลัวสัตว์
โหหลอนมาก
เสียดายกล้องมันจับภาพไม่ได้อะ
โอ้โห
แต่ดูมันไม่ไหวจริงนะว่าทางขึ้นเห็นป่ะมันต้องขึ้นแล้วก็วนกลับมาด้านหน้าใหม่
เออ
เพื่อจะเห็นวิวอ่ะเมื่อกี้ที่ขึ้นไปอ่ะไปเจอศาลเจ้า
เออมีศาลเจ้าอยู่แต่ว่าธงพวกปักศาลเจ้านี่คือหักกันไปรายทางเลยแล้วพื้นที่เราเดินขึ้นไปก็ไม่ได้อยู่ในสภาพที่ดีด้วย
อ๋อ
ถ้ามาตอนกลางคืนเนี่ยอันตรายอยู่
แล้วนี่ลมก็แรงมาก
คือเราก็ไม่รู้ไงเพราะเราไม่เคยขึ้นไปข้างบนมันมีอะไรอ๋อนี่ไงนี่ไงมันอาจจะเป็นพวกนี้มั้งที่เราเขามีรูปให้ดูเนี่ย
ยามเม
เนี่ยอะไรอย่างงี้ป่ะเป็นป่าเป็นอะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ย
อ๋อ
เออเนี่ยเป็นอย่างงี้ป่ะน่ากลัวเนี่ยกลางคืนเนี่ย
โหกลางวันแม่มาเนี่ยดีนะสวยนะ
เนี่ยอย่างเงี้ย อย่างงี้แน่เลย
เนี่ยเนี่ย
เออว่ะกลางวันก็
เนี่ยมีศาลเจ้าใหญ่อยู่ข้างบนแน่เลย
นะธรรมชาติ
เพราะว่าผมเห็นตั้งแต่ทางขึ้นแล้วที่มันมีเสาสองเสาอยู่ข้างหน้าเหมือนกับเป็นเขียนภาษาญี่ปุ่นเหมือนศาลเจ้าอะไรสักอย่าง
อืม
นี่ไงมันมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรด้วยแน่เลยขนลุกมาก
แล้วดูเสียงดิ
เออได้ยินเสียงป่ะเสียงลมที่ผ่านช่องประตู
อืม เออเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาจริงๆบอกเลยนะฮะคือวันนี้เป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมาก
อืม
เหนื่อยกับการผจญภัยมากแล้วก็เราก็เดินกันหอบแฮกมาบนสถานีมาบนภูเขา maya
อืม
แล้วก็ได้เจอสิ่งลี้ลับที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร
ตอนนี้ประตูกำลังเปิด
ฮะ มีเสียงไหมคือเป็นอะไรที่น่ากลัวมากแล้วมันมืดตื้อๆอะข้างนอกอะเออเพราะฉะนั้นแนะนำนะฮะใครที่กลัวผีมากลางวันใครไม่กลัวผีมากลางคืน
อืม
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ทางเมื่อกี้มันเหมือนกับเป็นทางเดินป่าแหละแล้วก็จะมีศาลเจ้าอะไรเงี้ยถ้าเกิด
เจ้าด้วย
เออถ้าเกิดใครอยากเดิน trekking ชมป่าซึ่งคนญี่ปุ่นชอบเนี่ย
อืม
ให้มากลางวันแล้วเช็คอากาศหน่อยว่าวันนั้นลมแรงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครอยากชมวิวสวยๆเมืองที่เป็น
อืม
unseen เนี่ยมากลางคืน
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้สองอย่างเลยมาช่วงบ่ายแก่ๆเย็นๆอะไรเงี้ยแล้วก็รอมืดเราจะได้ถ่ายรูปทีเดียว
อืมก็ดีใช่
นะครับ อ่าส่วนเอ็มเป็นไงบ้างนั่งอยู่นี้
ส่วนเอ็มคือวันนี้มันลมแรงมากแล้วเราก็เดินมาเหนื่อยมากแล้วด้วย
<laughs> ฮะ
ถ้าจะให้เอ็มเดินแบบขึ้นไปอีกเอ็มน่าจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ากระเช้านี้มันก็ปิดด้วย
อืม
แล้วก็ลมแรงแบบนี้มันแบบเสียงวู้วู้อย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วผมก็ฟูอย่างเงี้ยนึกออกปะก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยน่าจะไม่ไหวอะไรเงี้ย
<laughs> เออเอาเป็นว่าถ้าเกิดมีโอกาสหน้าเรามาโกเบใหม่แล้วเรามีเวลาเหลือนะฮะเราจะลองแวะขึ้นไปให้ได้อีกกระเช้าหนึ่งขึ้นไปบนยอดเขาเลย
อืมครั้งหน้าคือนั่งรถมา
อ๋อ ครับเดี๋ยวคราวหน้านั่งแท็กซี่มานะฮะเราให้สัญญาเลยนะครับผม
แท็กซี่เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยจับจ่าย
เออได้นั่งแท็กซี่มารอบหน้านะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดใครมาถ่ายจุดบนยอดวิวสูงสุดเนี่ยอัพรูป Instagram Hashtag เจแปนมาเซมาด้วยนะครับ
ครับ
ไปแล้ววันนี้เดี๋ยวไม่ทันกระเช้าปิดต้องลงแล้ว
โอเคบ๊ายบา
บาย เราจะลงลิฟต์กันนะครับทุกคน
ย นี่เหมือนโดนดูดลงไปมากกว่า <laughs> ก็เหมือนมาเดินเขา
แต่จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนเราเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย
เขาเป็นคนหรือเปล่าเอาไม่ใช่
เขา เออเขาเป็นคนหรือเปล่า
ลงแล้ว
ไปเป็นขบวนแหละ เออจริงเราก็ไม่รู้ไง